ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ก็หวังว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องดูแลใจใส่ ทุ่งนาสวนของพวกเรานะครับ ส่วนการรำพึงพระวาจาของพระเจ้านั้นก็ไม่ควรจะขาด ทุกวันมันมีคุณค่า วันนี้พระศาสนาจะให้เราฉลองนักบุญองค์หนึ่งที่เราไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะคุ้นเคยทั้งๆที่เป็นอัครสาวกองค์หนึ่งของพระเยซูเจ้าในสิบสององค์นะครับ ชื่อ บาโตโลเมว บาโตโลเมวเนี่ยมีชื่อสองชื่อ คือในสมัยพระเยซูเจ้านั้นเขาก็ชื่อนาธานาเอล ก็เป็นคนหนึ่งที่พระองค์แต่งตั้งให้เขาเป็นอัครสาวก แล้วก็ บทบาท ในสมัยพระเยซูเจ้าไม่ได้มีการจารึกไว้มากนอกจากบอกว่าเวลานั้นฟิลิปมาพบนาธานาเอลและบอกเขาว่าเราพบผู้ที่โมเสสและบรรดาประกาศกเขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้วผู้นั้นคือพระเยซูบุตรของโยเซฟชาวนาซาเรต ฟิลิป ก็เดินไปกับนาธานาเอลในเวลานั้น ก็ได้บอกว่าเขาได้พบแล้ว พบใครพบพระเยซูเจ้าเขาได้รู้จักพระองค์แล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่ของฟิลิปก็คือต้องบอกกับนาธานาเอล ว่าควรจะไปพบพระเยซูเจ้าแล้วเมื่อไปพบแล้วพระองค์ก็แต่งตั้งเขาว่าเป็นอัครสาวก ดูกระบวนการไม่ซ้ำซ้อนไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ยาก แต่ต้องมี กระจิตกระใจพี่น้องอยากจะให้คนอื่นรู้จักพระเยซูเจ้าก็ต้องลงทุนนะ ต้องลงทุน ถ้าเราไม่ลงทุนแล้วคนอื่นหลายคนที่ อยากจะรู้จักพระเยซูเจ้าแสวงหาพระองค์ไม่มีโอกาสเลย มีบางคนเป็นอาจารย์ตลอดชีวิตไม่เคยพูดเรื่องพระเยซูเจ้าให้บรรดาศิษย์ที่เขาสอนเลย พ่อก็เลยถามเขาบอกเอ๊ะทำไมไม่ ไม่ไม่กล้าที่จะพูดล่ะเขาบอกจะพูดได้ยังไงเดี๋ยวเขาจะล้อเลียนบอกโอ้ขนาดเป็นอาจารย์แล้วก็ยังมาใจไม่สู้นะเนี่ย ถ้าเขา สามารถที่จะบอกกับเด็กๆที่เขาสอนเนี่ยว่าเขาเป็นคาทอลิกและเขารู้จักพระเยซูเจ้า เขาก็จะบอกเหมือนกับฟิลิปบอกนาธานาเอลวันนี้ว่า ครูได้พบ ครูได้พบ ผู้ที่ โมเสสบรรดาประกาศก เขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้วคือองค์พระเยซูเจ้า บุตรของโจเซฟชาวนาซาเรต และพระองค์เป็นพระผู้ไถ่ พี่น้องครับ สะพานที่ เรา ได้รับมาแล้วคือไปหาพระเจ้าได้เนี่ย เราก็ต้องแนะนำให้คนอื่นเนี่ยเดินผ่านสะพานสายนี้ ไอ้สะพานสะพานอันนี้หรือทางสายนี้ และหน้าที่ของเรานั้น ไม่จำเป็นจะต้อง จำจี้จำชัย เราไม่จำเป็นที่จะต้องบังคับเขา เพียงแต่เสนอไปว่า องค์พระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าไถ่บาปเขาให้รอด และองค์พระเป็นเจ้านั้น ที่ได้ไถ่บาปเขาเนี่ยด้วยโลหิต เขาได้รับการไถ่ให้รอดแล้ว ถ้าเขาทำความรู้จักกับพระองค์ เขาก็จะมีโอกาสได้ดำรงชีวิตอยู่กับพระองค์ในโลกนี้และโลกหน้า อันนี้ต่างหากที่ทำให้พวกเราบอกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยถ้าเราพูดกับใครคนหนึ่งว่าเราเป็นคริสตชนเรารู้จักพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นพระองค์ทำอันนั้นนั้นนั้น ถ้ายังไม่รู้อีกก็อ่านพระคัมภีร์สิครับพระคัมภีร์พระธรรมใหม่ที่แจกให้แล้วนะพี่น้องอ่านเถอะแล้วไปพูดให้เขาฟังวันละหนึ่งเรื่องก็ได้ และแสงสว่างที่พี่น้อง หวังจะได้รับจากท้องฟ้าที่จะช่วยเขานั้นน่ะ คนที่ฟังพี่น้องพูดแล้วก็จะได้แสงสว่างนั้นด้วย ดังนั้นอย่าไปคิดว่า เรามีหน้าที่เป็นคริสตชนไปวัดไปวาแล้วก็จบเพราะนั่นเป็นขาข้างเดียวอีกข้างหนึ่งนั้นเราจะต้องเดินให้ได้ไม่ต้องเป็นลากมันไป พูดเถอะครับ ถ้ายังไม่รู้อ่านพระคัมภีร์เถอะครับ อ่านพระคัมภีร์แล้วพี่น้องจะได้ความรู้อีกมากมาย จะได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้นก็ขอให้นักบุญบาร์โธโลเมวที่ได้รับ อานิสงส์ จากการบอกเล่าของอัครสาวกชื่อฟิลิปเนี่ยและได้กลับใจและได้กลับมาหาพระเยซูเจ้าและได้เป็นอัครสาวกที่ดีคนหนึ่งเนี่ย ได้ช่วยพวกเราในการที่จะเป็นนักพูด คือกล้าที่จะเสนอองค์พระเยซูเจ้าให้แต่ละคนที่เราพบปะก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้มีความสุขในการแบ่งปันความเชื่อนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง